มหาราช กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สายพยชนห้าสิบห้าตระกูลแท้นักรบวีรบุรุษนักรบ ชาวบ้านทุกท่านที่เสียสละปกปักรักษาแผ่นดินสยามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดไร่กุ้งขอให้ท่านได้กุศลทุกคนนี้เถิดสาธุสาธุสาธุ วันนี้เป็นวันพระห้าค่ำ ประตูสวรรค์ก็เปิดประตูนรกก็เปิด ญาติพี่น้องของเราได้มาหาเรามาอนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะเราได้แผ่บุญด้วย ที่ล่วงลับไป ตอนนี้มาวัดนี้ก็ ท่านประธาน
มันได้แต่ของมุกแต่
ปัสสมิงสมควรจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิทิศจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันอ้อมล้อมรอบครอบผู้อนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตหัสสานิพุทธกาละปริเขเตราคันโตสุราคันโต บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มีแผ่นทองแล้วไปจุดพระแสงดาบอันเป็นมงคลครับเชิญเลยครับ ต่อไปนั่งเลยครับ เดี๋ยวแผ่เมตตาอีกรอบหนึ่งครับรอบสุดท้าย ครับแผ่นแรกครับ ที่ใส่มีดฝั่งนี้นะครับ เข้าตามลูกศรลูกศรชี้อยู่ข้างล่างนะครับ ทางเข้าทางออกก็ออกตามลูกศร นะครับค่อยๆทยอยเข้ามา เสร็จแล้วหันหน้าไปที่ปลายมีดแล้วลอดไปฝั่ง ถูกต้องนะครับวิธีการลอดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลให้ออก
การพูดอยู่นั่นแหละ แต่ตรงนี้เราต้องบอกกันนะถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆท่านไม่รู้ไม่ทราบเพราะว่าบางท่านมาใหม่ นะแต่หากว่าท่านที่รู้แล้วทราบแล้วก็ขอประทานอภัย นะมาณโอกาสตรงนี้นะครับ นะก็เรียกว่า วันนี้ได้รับแรงใจแรงศรัทธาครับท่าน แล้วก็ถือว่าเป็นอาทิตย์สิ้นเดือน นะก็ พอมีสตุ้งสตางค์ที่จะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ใช้โอกาสของการทำงานมาตลอดต่อเนื่องทั้ง ทั้งอาทิตย์ แล้วก็ได้มาพักผ่อนกันในช่วงวันหยุด นะพรุ่งนี้นะตักบาตรเทโวโรหณะ นะทางวัดตาวาก็จะมีการ ใส่บาตรพระที่ได้เรียกว่าเดินรอบโบสถ์หรือหากว่าตามพระพุทธประวัติเราก็จะต้องทำเอง วันละเล็กวันละน้อยใส่บาตรตอนเช้าตอนเช้าแล้วก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็หมั่นหมั่นที่จะกระทำ นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากจะได้บอกกล่าวอะไรเยอะ นะก็ถือว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ นะณโอกาสตรงนี้ วัดบางกุ้งไม่ปิดนะครับวัดบางกุ้งไม่ปิดก็ยังแรงรอแรงใจแรงศรัทธา จากท่านทั้งหลายมาช่วยกันตรงนี้ การที่บอกมาช่วยกันตรงนี้ก็คือบางท่านทราบบางท่านก็ไม่ทราบว่าการดำเนินการต่อเนื่องตรงนี้คือการสร้างวัดการสร้างสิ่งถาวรวัตถุสถาน ถ้าอยู่ในนามมือสองที่นี่ก็คือการสร้างพิพิธภัณฑ์ อาคารหลังใหม่ที่จะต้องใช้งบประมาณเยอะ ยี่สิบกว่าล้านนะหากว่าเป็นตัวเลขแล้วก็ประมาณยี่สิบหกล้าน ถามว่าวัดจะเอาตังค์จากไหนนะเป็นวัดเล็กๆแล้วก็ไม่มีกองทุนไม่มีมูลนิธิหรืออะไรต่างๆที่จะมาอุดหนุน
โจกำลังก็นั่ง
นะ ถามว่ามี นะหากว่ามีบ้างก็ยังไม่ทราบว่าที่จะมีใครที่จะมา เป็นเรียกว่าช่วยเหลือกระทำวัดในเรื่องของสตังค์เพราะว่าเราต้องใช้การสร้างอยู่ที่สิบกว่าล้าน สตังค์เยอะจ้ะ นะเมื่อก่อนเคยมีหากว่าอะไรทางได้ในทางในทางนะ ในทางเนี่ย จะร่วมบริจาคที่นู่นที่นี่ทำบุญถ้าทำบุญก็ทำบุญนะ นะอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ครับแต่สิ่งตรงนี้ที่เราได้รับแรงใจแรงศรัทธาจากท่านทั้งหลายก็คือ คนเราไม่ต้องมากหรอกครับผมไปหาหมอกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในรถท่านก็ยังบอกว่า ไม่ต้องเยอะหรอกโยม นะ ขอคนสักคนละทำบุญคนละบาทถวายวัดที่เนี่ย นะสร้างพิพิธภัณฑ์ด้วยกัน คนละบาทครับหกสิบล้านคน ที่อยู่ในประเทศไทยเข้ามากันรอกันมา คนละบาทคนละบาทคนละบาทเรื่อยมา ถึงจะสะพานหลังนี้เสร็จครับ อันนี้ก็พูดกันเป็นการลอง นะถ้าถ่ายกันง่ายๆนะ แต่เชื่อว่าคนไทยไม่ไร้น้ำใจหรอกครับบาทไม่ทำอย่างน้อยก็ห้าบาทอย่างน้อยก็สิบบาทหรือไม่ก็มีแบงค์ยี่สิบก็เทให้เลย บาทครับ แต่โมเดลที่ท่านจะเห็นชัดเจนก็คือตรง ผู้ว่าป่าหรือจอ ตรงตะเกียงน้ำมันจะมีรูปแบบไว้ตรงนั้นนะ หรือไม่ท่านก็เข้ามานะมาเลี้ยวขวาเข้ามาไอ้เลี้ยวซ้ายเข้ามาปั๊บตรงเข้าไปสถานที่จอดรถ ท่านจะเห็นแล้วครับว่าการก่อสร้างอาคารหลังใหญ่ อยู่ตรงท้ายพื้นที่ของเราที่เราซื้อไปใหม่สิบสองไร่ เป็นอาคารคอนกรีตสองชั้น